สำบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศหน้างานครับหน้าประตูทางเข้าครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เคลียร์ทางในครับ เพื่อให้พี่น้อง FC ออกมาซื้อบัตร ก็เลยต่อแถวกันใส่ไล่เลยล่ะบัดนี้พี่น้อง เอาวุ่นวายไฟถมครับหน้าประตูครับตอนนี้ครับ สุดยอดแห้งพี่น้องสุดยอดแห้ง บรรยากาศตอนนี้ครับหน้าประตูครับ
เขาว่าให้โฮมเงินกันเป็น10 คนซื้อโลดง่าย
เงียนถูกต้องครับยังไม่ได้เข้าสุคน เข้าแถวผู้เดียวเนี่ยฝากเงินกันซื้อรถ <laughs> เนี่ยเขาจะไง บัตร140ครับพี่น้องหน้างานมื้อนี้เด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งนี่นั่นนี่ขอนั่งน้ำเพิ่น
สุดยอดแฮงบรรยากาศครับ กำลังเคลียร์คนออกมาข้างนอกครับเพื่อ ขายบัตรเข้าไปไหมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปไหมแล้วครับเด้อผม140ครับ
อะไรเยอะแยะ ให้ยายวันเขาไปซื้อผู้เดียว ว้ายมาคือกันตัวนี่ มาแล้วเนาะ
อายะพี่น้อง พี่น้องฝากฟังสองไทยลาวเฮานี่ล่ะ มีทั้งฟังซ้ายฟังขวาครับเอ๊ะมายะครับบัดนี้ ยับไปอีกครับพี่น้องยับไปอีก แย่กันไปอีก เครื่องขยายเสียงผลไว้ทางข้าง <coughs> แทนที่มาไว้หน้าประตู เออ ทางนี้เพิ่นเว้าปากเอาทางพุ่นเว้าไม่ <laughs> ทางนี้บ่ได้ยินกันเนี่ยบัดนี้ เอ๊ะทางนี้ยังบ่ทันได้ออกมาบักหลายเลยครับ
ยังอยู่ครึ่งหนึ่ง
ทางในเหลียวบักหลายบ่ทันได้ออกมาพี่น้อง ให้ภาพบรรยายพี่น้องให้ภาพบรรยายอาญาครับ เที่ยวออกมาว่าท่านได้หมดอยู่ครับทางในยังบักเครื่องต่อเครื่องมานะเพิ่นมาไหม
เขาเจ้าก็บ่ยอมยาวมาก บอกเขาเจ้า
ให้เจ้าหน้าที่หมดแล้วเคลียร์ครับ
ไปแอร์กันอันกันซื้อได้ข้างใน
มันบ่ออกมาเหมือนดอกคันบ่เคลียร์ดีๆคันบ่อันนี้นี่ บ่ละเอียดดีๆเขาเจ้าบ่ออกมาหมดอยู่แล้วล่ะคนมันหลายนะ
เจ้าหน้าที่แล้วต้องไปไล่ออกมา
บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้อง
กำลังนำ อย่าเข้าอ่ะดิ มันก็อย่าเข้านะ เขาไปแล้วเขาจะเขาไปแล้วค่ะ
เอาออกมาครับพี่น้องออกมาครับสิได้เขา คันบ่ออกมาหมดเพิ่นก็บ่ให้เขาอีกแล้ว ออกมาบ่ทันได้หมดอยู่ครับพี่น้องทางในหลายอยู่ ออกมาแล้วก็ตอดไปอีก อายะพี่น้องอายะ แม่นครับ
น้ำญี่ปุ่นย่างไปนะปุ่น จะกันย่างหลายๆทางไหน
เออเหลือหลายอยู่เนี่ย เหลือหลายอยู่เนี่ยเขาเจ้าจัก ผู้บ่เคลียร์ผู้บ่ออกก็บ่ออกเนี่ย ผู้มึนก็มึนเลยดิมึนอยู่เลยเนี่ย บัดนี้ขัดปล่อยซุมนี้เขาไปสวนกันแยกบ่ออกเลยว่าไผเป็นไผ แล้วล้นแล้วผู้บ่ซื้อก็บ่ซื้อแล้ว โอ้ซุ่มหนึ่งออกมาซุ่มหนึ่งยางสวนเขาเสย แนวรถครับ ก็มาให้เจ้าหน้าที่เพิ่นซอยเคลียร์เนาะเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วไหม
เจ้าต้องโทรหาคนพวกเจ้าแล้วหา
ผมบ่ได้เกี่ยวครับ ทีมจัดเลยครับผมเป็นหมอลำมามีหน้าที่มาแสดงอย่างเดียวครับ
ทีมจัดต่างหาก
ผู้เพิ่นจ้างมาต่างหากครับผมบ่ได้ไปเกี่ยวกับเพิ่น
ตกใจแล้วเนาะ
แม่น ยอดแห้งพี่น้องแน่นอันยัดครับทางหน้าครับ ย่างจักหน่อย
เอาบ่ต้องซื้อดอกซุมเจ้าก็สิแจก เอา เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองแจกอีหลีเดี๋ยว แจกจริง แจกอีหลีด้วยเนี่ยอย่าลืมนะแจกอีหลีด้วยเนี่ย แจกบัตรแล้ว
เบอร์สองเบอร์สอง
<laughs> ปล่อยเขามาท่านได้ดอกซุ่มหนึ่งมาท่านออกมาอยู่ ซุ่มหนึ่งอยู่ทางในบักหลายหลายซ้ำกันเนี่ย ซุ่มทางในหลายซ้ำกันครับซุ่มทางนอกนี่มันปล่อยเขาไปเยอะนี่ก็หลงกันแล้วเนาะ เออ นั่นว่า หมูต่อกับต่อหมูบ่ท่านได้ต่อกับบ่ท่านต่อ โอ้ยผมไปนี่นะครับขออนุญาตครับขออนุญาต
ไปเลยครับไปเลยครับ
พี่แม่ขอไปนี่นะครับขอรัดไปนี่นะครับ อายะพี่น้องอายะ ปลาหมึกไม่ละ40ไม่ละ100ก็มีนะปลาหมึก <laughs> เป็นไงก่อนครับ บ่เคยเห็นปลานี่ยักษ์เดียว แม่ครับ FC อุ๋งอิ๋งจะไหนมาคักมาเนี่ยแต่ฮะเนี่ยโอ้ยสุดยอดครับ ก็มีแล้วเนาะ <laughs> บัตร140พี่น้องวัดหนางานครับ ไปเด้อพี่น้องเด้ออาญาครับหนางาน
ใช้มองใดที่ว่าให้สแกนให้เขาแถวทางไหนคะ
เพราะบ่ฮู้ครับต้องถามผู้เพิ่นขายบัตรครับ
ก็แล้วมือนี่ละอุ้งอิง จ้า สาวหน่อยเพชรบ้านแพง
<laughs> สุดยอดบรรยากาศทั้งหนางานพี่น้องเอ้ย อาญาครับ มาจากไสครับมาแต่ไกลบ่
มาแต่อำเภอคุดขปุ่นจ้ะ
โอ้คุณขอบคุณ
ได้บัตรเจ้ายังบ่ไกลเท่าคอย อันนี้มาแต่สิรินธรสิรินธร
ไกลดีครับ จักโล
100 กว่าโล
เมียมันบาทนี่100 กว่าโลแล้วนะ <laughs> ป้า
ไปเบิ่งอยู่อุดร
เออ มาแต่สิรินธรเด้ เอา ตกใจบ่
ไปอยู่อุบล ไปเบิ่งอยู่อุดร ขอนแก่น ไปเบิ่งเบิด
สุดยอด ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ 150 กว่าโลพะนะมาไหม ว่าพี่น้องทางสะหวันนะเขตมาไกลแล้ว พี่น้องไทยมาไกลครับ ก็อีก ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม โอ้ย มาไกลครับ ไปไกล สุดยอดครับ บรรยากาศหน้าประตูทางเข้าครับ อาญาเลยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ